สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้แอป felo นะครับ AI agent นะครับ สรุปข้อมูลจากคลิป YouTube นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็มาที่ตัว felo ของเรานะครับ ทำการล็อกอินด้วยบัญชี Google นะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับ เครดิตนะครับ มีเครดิตให้นะครับ ก็คือจะได้วันละ 200 เครดิตนะครับ เริ่มต้น 1,000 นะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ ทีนี้เราจะมาลองใช้เครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือนี่เขามีเยอะนะครับ เป็น AI agent นะครับ ดีมากเลยนะครับ agent แตกต่างจาก Generate Generate คือ AI คิดเองแต่ agent คือ AI เขาจะไปหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆก็มาสรุปให้เรานะครับ ซึ่งข้อมูลก็จะโอเคกว่านะครับทีนี้มาดูนะครับ YouTube Summary นะครับผมก็กดนะครับ YouTube Summary วิธีการนะครับ เขาแค่บอกว่าให้ input URL YouTube วางลงไปนะครับทีนี้ผมก็จะไปที่ YouTube ช่องของผมนะครับ เรียนคอมกับครูซานะครับ นี่นะครับ ซึ่งผมจะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ สร้างแอปเก็บข้อมูลด้วย Canva Code Firebase นะครับทีนี้ผมปุ๊บกดนะครับ จากนั้นมาที่คำว่าแชร์นะครับ มาที่แชร์นี้เสร็จ มาที่คำว่าคัดลอกนะครับ เพื่อเอาตัว URL มานะครับ คัดลอกนะครับ จากนั้นมาที่ตัว felo ของเรานะครับทีนี้วิธีการวาง URL ลงผมบอกผมก็วางครับปุ๊บ กด วาง URL ลงแล้วนะครับ วิธีการนะครับก็คือกด generate นะครับปึ๊บมาดูนะครับนี่ครับเขาสรุปข้อมูลมาว่าต้องมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับปึ๊บ นี่นะครับเสาปึ๊บถูกต้องด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมลองหาไทยก่อนนะครับ มีหรือเปล่านะครับไทยแลนด์นะครับขอสรุปข้อมูลให้ถูกด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะเพราะเรายังไม่ได้ตั้งค่าว่าให้เป็นไทยแลนด์นะครับ สามารถปรับแต่งแก้ไขได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เซฟ เอาไปใช้ได้นะครับ นี่ครับ แดงหมดเลยครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ช่วยสรุปคลิปยาวๆแบบ เรามาหาอ่านง่ายๆได้เลยนะครับ ดูผมจะลองก๊อปนะครับ ปึ๊บแล้วบอกเขาว่าให้ แปลไทยนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะทำให้เราได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ง่ายเลยนะครับ เขามีตัวแปรด้วยนะครับ นี่ทีนี้เราก็อ่านได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ แต่น่าจะเสียเครดิตนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกดนี่นะครับ ก็เซฟเอาไปใช้ได้เลยนะครับ สรุปข้อมูลจากตัว YouTube นะครับ ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ สำหรับตัว felo นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ